สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ลุงดำจะพามาดูนานะครับผม จากเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม ที่ลุงดำมาปิดคันนาข้าวนะครับผม ตอนนั้นข้าวก็เพิ่งออกรวงนะครับผม แต่เพิ่งออกรวงใหม่ๆ เพิ่งออกรวงยังไม่หมด แต่วันนี้ลุงดำก็เลยพาเพื่อนๆ มาดูข้าวนะครับผม ว่ามันพร้อมที่จะเกี่ยวได้หรือยังนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผม ดูกันเลยนะครับ โอ้ ตอนนี้ข้าวก็เหลืองแล้วครับผม แต่ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับ อีกสักประมาณ 10 วันนะครับผม ก็น่าจะเกี่ยวข้าวได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้มันบางส่วนมันก็ยังเขียวๆ อยู่นะครับผม เนี่ย มันยังสุกไม่เต็มที่นะครับ เราเดินดูไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ หญ้าก็ขึ้นรกนะครับ นี่นะครับ โอ้ ข้าวล้มหมดเลยครับผม ไม่ได้มาดูนานแล้วครับผม นี่ครับผม อีกสักประมาณสัก 10 วันก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วครับ นี่ครับ แต่บางเจ้าเขาก็เกี่ยวแล้วนะ ประมาณเนี้ย อันนี้เดี๋ยวลุงดำรออีกสักประมาณสัก 10 วันนะครับ นี่ครับ ก็พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วครับผม แต่มันก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ แฉะๆ นะครับผม แต่รถก็น่าจะลงได้นะครับ รถก็น่าจะลงเกี่ยวได้นะครับ นี่นะครับ ปีนี้ข้าวก็พอได้นะครับผม ได้กว่าปีที่แล้ว สวยกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปีนี้ก็พอได้อยู่นะ แต่ก็ยังมีน้ำอยู่ครับข้างใน ถ้าเกี่ยวสงสัยจะรถก็ต้องลุยน้ำนะครับ นี่ครับ แต่ก็ล้มไปหมดแล้ว เพราะลมมันแรงครับ ข้าวมันก็เลยล้ม นี่ครับ <coughs> สวยๆ ครับเนี่ย ปีนี้ก็พอได้กันนะ นี่ครับ ล้มหมดเลย ข้าวล้มหมดเลย โอ้ แต่ก็เดี๋ยวลุงดำจะไปเปิดน้ำออกให้หมดนะครับ อีกประมาณสัก น่าจะ 10 วันก็น่าจะเกี่ยวได้แล้ว เนี่ย เนี่ยดูดิ แต่ฝั่งนู้นก็ยังเขียวอยู่นะ ยังพอเขียวๆอยู่ อีก 10 วันก็น่าจะพร้อมเกี่ยวแล้วครับ โอ้ แต่ฝั่งนี้หญ้าเยอะมากเลย ไม่ได้มาเอาหญ้าออกนะครับ นี่ครับ พอได้ครับปีนี้ ทำนาไม่เยอะครับ นิดเดียวครับ ประมาณสัก ไม่ถึง 10 ไร่ 7-8 ไร่นะครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ครับผม ปีนี้ นี่ครับ พอได้อยู่นี่ มันเป็นข้าวหว่านนะครับ มันไม่ใช่ข้าวดำนะครับ นี่ครับ ก็เลยไม่ค่อยสวย ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ย ข้าวหว่านนะครับ นี่ครับ แต่ก็พอได้ครับ ปีนี้ ซึ่งบางเจ้านั้น ถ้าสุกประมาณนี้เขาก็เกี่ยวได้เลยนะ แต่นี้เดี๋ยวลุงดำยังไม่เกี่ยวนะครับ รออีกสักประมาณสัก 10 วันนะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณสัก 10 วันนี่แหละ เกี่ยว <coughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ ฝั่งนี้ก็มีหว่านด้วยนะครับ แล้วก็ตรงไหนไม่เกิดก็มาดำเนี่ย ถ้าดำมันก็จะ ข้าวก็จะดีในระดับหนึ่งเนี่ย นี่ครับ ฝั่งนี้ดำนะครับ ก็แซมแซมดำไปครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ปีนี้พอได้กินนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีหญ้าด้วย ขึ้นเต็มเลย ไม่มีเวลามาเอานะครับ เอาหญ้าออก นี่ครับ พอได้อยู่ครับ หว่าน ข้าวหว่านก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีดำก็มีแซมแซมหน่อย ที่ว่าตรงไหนมันไม่เกิดเนี้ย ก็แซมแซม มันก็ความสวยมันก็ต่างกันครับ ไอ้ตรงที่ดำ ตรงที่แซมกับตรงที่หว่าน มันก็เลยดูบางหม่องมันก็สวยบางที่นะครับ เป็นบางที่ก็สวย บางที่ก็ไม่สวย เนี่ย โอ้ นี่รอยนกกินมะเนี่ย เนี่ย รอยนกมาจิกกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ข้าวก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย เพราะว่าดำด้วย แล้วก็หวานด้วย นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วของ FC นะครับ สวยไหมครับ ของลุงดำก็ได้ประมาณนี้แหละเนี่ย เพราะมันมีหวานด้วยแล้วก็ดำด้วยนะครับผม นี่แค่นี้ครับผม ประมาณสัก 10 วันครับ เดี๋ยวเกี่ยวนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ